คุณได้เวลาร่วมกัน นะคะในเดือนนี้ค่อนข้างจะดีทีเดียว เพราะว่ามีไพ่ Eight of Cups มานะคะ แล้วก็ไพ่ Five of Pentacles นะคะ นั่นก็จะหมายความว่าแม้ว่ามันมีใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ยังระแวงสงสัยหรือทำตัวให้อีกฝ่ายหนึ่งระแวงสงสัยตลอดเวลานะคะ มันก็จะยังมีความรักให้แก่กันเป็นอย่างดีนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหากันมันก็จะมีการตามง้อตามทำความเข้าใจนั่นเองนะ แล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่กันนั่นเองนะคะ ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นไพ่ The Sun ด้วยนะคะไพ่ The Sun มันก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ เป็นช่วงเวลาที่ดี เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข แล้วก็ไพ่ King of Cups นะคะ จะมีการมอบความรักความใส่ใจจากคนที่คุณรักนั่นเอง ก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ มีไพ่สรุปที่ค่อนข้างจะนะคะหักมุมด้วยนะคะ มาดูไพ่สรุปเป็นไพ่ The Tower นะคะ แล้วก็ไพ่ Seven of Swords นะคะ คุณไม่ต้องตกใจนะคะ ไพ่ทั้งสองใบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีอะไรแบบ ซ่อนนะคะ ปิดบังซ่อนเร้นคู่รักของคุณอยู่ไพ่ทั้งสองใบนี้มันจะหมายถึงการเซอร์ไพรส์นะคะ คู่รักของคุณอาจจะมาเซอร์ไพรส์อะไรคุณก็ได้นะคะ แต่ใครก็ตามที่มี ความลับปิดบังนะคะ มีเรื่องราวปิดบังซ่อนเร้นคู่รักของเขานะจะ เป็นยังไงคะไพ่ The Tower นะคะ มาบอกว่านะถ้าคุณมีความลับกับคู่รักของคุณ หรือคู่รักของคุณมีความลับกับคุณนะคะ โป๊ะเชะนะคะ โป๊ะแตกแน่ๆนะคะ ถ้าหากคุณนะคะไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนกับคู่รักของคุณนะคะไพ่ทั้งสองใบนี้จะไม่ใช่ไพ่เสียนะ มันจะเป็นไพ่ที่ดีคือจะมีการเซอร์ไพรส์ทำเซอร์ไพรส์นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณมีนะระวังไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าไพ่ Queen of Swords มาบอกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะเกิดประเด็นทำให้ความรักความสัมพันธ์สั่นคลอนกันครั้งใหญ่เลยก็เป็นไปได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ